สวัสดีจ้า วันนี้เรามา จังหวัดคุมาโมโตะนะคะ ยามากะ วันนี้พาเด็กๆมาเล่นสวนน้ำขนาดกลางนะคะ ไม่ใหญ่มาก สวยมากเลย มีเขาอยู่ข้างบน ข้างล่างก็เล่นได้นะคะ เป็นคล้ายๆลำธาร เดี๋ยวเราพาเด็กๆไปเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ ตอนนี้ มันอยู่ในตีนเขา อยู่ ในจังหวัดคุมาโมโตะแล้วนะคะ ข้างบนเป็นเขา มี กิจกรรมให้ทำเยอะเหมือนกัน ทำพิซซ่าด้วย มีกิจกรรมให้ทำแล้วก็มีพิซซ่าให้กิน นานา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะค่ะ สวัสดีป๊าป๊าไปยัง ไปเล่นน้ำแล้วนะคะ โยได้เตรียมแพมเพอร์เรียบร้อยแล้ว แพมเพอร์สำหรับ ลงน้ำนะคะ ก็คือแพมเพอร์ตัวนี้นะคะ กูน เอาไว้สำหรับเอาไว้เล่นน้ำ ป้องกัน นานามิ ไปเปลี่ยนชุดว่ายน้ำไป เดี๋ยวเราไปเปลี่ยน เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศ ข้างบน บรรยากาศข้างบน กินอะไรลูก potato chip โยไดกิน shaved ice ก็โคโลเกะ แล้วก็อะไร คาราโอเกะ
ママ赤い。
ครึ่งเบรกนะคะ พักครึ่งเบรกก็เลย ล้างสระเก็บกวาดให้คนพักเพราะว่าไม่งั้นขาชาเล่นนานเกินไปเกิดอุบัติเหตุได้ คนญี่ปุ่นเขาคิดกันแบบนี้นะคะ ข้อขอฮีโร่ close flow ใช่ไหมฮีโร่ What time close? Lucky นะ we get up ฮีโร่ นั่นนะ